กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ และอายไลเนอร์ที่เราใช้วันนี้ก็คือของยี่ห้อ Browit นั่นเอง ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ก็คือหัวแปรงเขาจะเล็กมากและทำให้เรากรีดได้ง่ายมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูเนาะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่หัวตาไปได้เลยนะคะ ค่อยๆกรีดไป นี่เห็นไหมคะ เราสามารถกรีดได้บาง หางตาเขาดูหนานิดนึงให้ดูแบบเฉียวๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้มืออีกข้างนี่แหละค่ะ ดึงหางตาของเราขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นว่ารอยหางตาของเรา มันจะไปในทิศทางไหนนะคะ เราจะได้ลงเส้นได้ถูกต้อง เออค่อยๆกรีดไว้ อ่า เรียบร้อย เป็นไงคะ ข้างที่กรีดกับข้างที่ยังไม่กรีดค่ะ แล้วก็อีกข้างก็คือทำเหมือนกันนั่นเอง เห็นไหมเริ่มกรีดจากหัวตาไปได้เลย ถ้าให้ถ้าอยากให้ตาเราดูแบบดูหนาขึ้นอย่างเงี้ยเออหลังจากที่กลางตาไปเราก็จะถมเส้นให้มันดูหนาขึ้นนิดนึงนะคะ ทีนี้เทคนิคนะคะ ถ้ามือใครสั่นเวลากรีดตา เราก็จะเอานิ้วก้อยของเรานี่แหละเออวางไว้ที่หน้าแก้มนี้นะคะ เพื่อเป็นแบบตัวล็อกในการหมุนมือในการช่วยเราแบบส่งแรงเพื่อกรีดตานะคะ นี่ เป็นไงคะ เราก็อาจจะถมให้มันเสมอกัน จึ๊บ เรียบร้อย เป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กรีดอายไลเนอร์วันนี้